สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคน เรียนไฟฟ้ารถยนต์กับ KruSupun สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับใบงานที่ 1.2 การต่อสายไฟด้วยวิธีการไม่ต้องบัดกรี มาดูเครื่องมือและอุปกรณ์กันนะครับอ่ะ1ครับ คีมปอกสายไฟนะครับตัวนี้ 2เทปพันสายไฟ 3 สายไฟนะครับ สายไฟนี้นะครับให้นักศึกษา ตัดสายไฟนะครับให้ยาว ประมาณ 30เซนติเมตร นะครับจำนวน 2 เส้นนะครับ ซึ่งครูก็ตัดมาให้ดูแล้วนะครับ เป็นตัวอย่างก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ให้ใช้คีมปอกสายไฟนะครับ ปอกสายไฟให้ยาวประมาณ3เซนติเมตรนะครับ ประมาณ3เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับปอกสายไฟออกให้เป็นลักษณะแบบนี้ จำนวน 2 เส้น เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับพัน บิดปลายสายไฟนะครับ ให้แน่นนะครับให้เป็นเกลียวให้แน่นแบบนี้ เกลียวนะครับนี่ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เอาสายไฟ สีแดงนะครับ ขึ้นด้านบน นะครับ ขึ้นด้านบนนะครับ เสร็จแล้ว สายไฟสีแดงนะครับ พันรอบสายสีดำจำนวน1รอบ นะครับนี่ พันขึ้นมาจำนวน1รอบ พอพันเสร็จนะครับ ให้บิดปลายสายไฟเข้าหากันนะครับนี่ บิดปลายสายไฟ เสร็จแล้วนะครับ บิดปลายสายไฟให้เป็นเกลียวรอบสายไฟทั้งสองข้างนะครับแต่ว่ามันบิดมา แล้วก็พันรอบฝั่งนี้นะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็บิดรอบนะครับ อันนี้นะครับก็คือสายไฟที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าต่อแบบนี้สายไฟไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดแน่นอน นะครับ เมื่อต่อเสร็จนะครับ ก็ให้ใช้เทปพันสายไฟ นะครับ พันรอบสายไฟ ทำไมต้องใช้เทปพันสายไฟเพื่อป้องกันเวลาใช้งานก็คือป้องกันไฟช็อตลงกาวนะครับเวลาใช้งานอาจจะต้องพันสายไฟนะครับ โดนโครงโดนอะไรของรถจะได้ไม่ช็อตนะครับ การพัน สายไฟนะครับ เทปพันสายไฟจะต้องพันไม่น้อยกว่า2รอบนะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้ไฟเกิดการช็อตได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ นี่อันนี้ก็คือชิ้นงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนนักศึกษาน่าจะทำได้ทุกคนนะครับสำหรับใบงานนี้ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใบงานหน้าครับ สวัสดีครับ